จากนั้นจะมีคณะรัฐมนตรี นะครับเพื่อทำหน้าที่ในการบริหารประเทศต่อไปตามธรรมนูญการปกครอง ส่วนจะมีการเลือกตั้งเมื่อไหร่นั้นก็คงจะต้องรอการประกาศ จากทางคสช.ในขณะเดียวกันเบื้องต้นขณะนี้นะครับหลายๆที่ นายกเทศมนตรี นายกอบต.หมดวาระ ทางคสช.เองทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นคงได้มีหนังสือเวียนแจ้งไปแล้วว่าขอให้ชะลอชั่วคราวไว้ก่อน นะครับส่วนสมาชิกต่างๆเนี่ยก็ให้ใช้วิธีการปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่หรือตามกฎหมายที่ระบุไว้ว่าควรจะตั้งใครเข้าไปรักษาการเพื่อให้เต็มสภาสามารถบริหารท้องถิ่นของท่านเองได้ นะครับแต่เชื่อแน่ว่าในระยะเวลาใกล้นี้นะครับก็จะเข้ารูปเข้าร่างจะมีการเลือกตั้งเลือกตั้งในคณะที่หมดวาระออกไป นะครับในเร็วๆนี้ครับซึ่งทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นโดยท่านอธิบดีก็คงจะแจ้งให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่งในเร็วๆนี้หลังจากที่มีรายละเอียดต่างๆจากคณะคสช.นะครับเรื่องยาเสพติดต่างๆนะครับท่านเองอยู่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชนท่านมีผู้นำชุมชน มีผู้นำชุมชนเนี่ยสามารถดำเนินการแทนท่านได้หมดเลยเรื่องข้อมูลปัญหาความต้องการของพี่น้องประชาชนปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนนั้นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติด เรื่องของการค้ามนุษย์ รวมทั้งเรื่องของความคิด ที่จะไปสู่ความปรองดองหรือการปฏิรูปประเทศไทยทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ใน เครือข่ายของท่านมีอยู่แล้ว นะครับและท่านก็มีสธ.นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ เน้นย้ำประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับในการปฏิบัติในช่วงระยะหัวเลี้ยวหัวต่อขณะนี้ และที่สำคัญขาดเสียไม่ได้ก็คือเรื่องของความโปร่งใส นะครับท่านกลับไปกรุณาตรวจสอบการทำงานของท่านให้ดีนะครับมีช่องว่างตรงไหนก็พยายามอุดช่องว่างตรงไหนที่มีแล้วก็พยายามหาทางแนวทางแก้ไขเอาไว้นะครับเพราะเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมาก นะครับเพราะการทุจริต ประพฤติมิชอบ เหมือน ยาที่บ่อนทำลายระบบรากเหง้าของสังคมไทย นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้จำเป็นที่จะต้องหมดไป นอกจากนั้นเรื่องของการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายต่างๆท่านไม่ต้องดำเนินการเอง ท่านกรุณาแจ้งนายอำเภอ นะครับและผู้กำกับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยการทำงานร่วมกันเนี่ยระหว่างนายอำเภอผู้กำกับและก็หน่วยทหารรวมทั้งทางจังหวัดด้วยเนี่ยมีความใกล้ชิดและแน่นแฟ้นกันมาก มากเป็นพิเศษในสถานการณ์และขณะอย่างนี้เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องดำเนินการเองครับเพียงแต่ชี้เบาะแส และการดำเนินการที่เป็นรูปธรรมจะเกิดขึ้น นะครับ ที่กล่าวมาทั้งหมด ต้องกราบขอบพระคุณทางสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย โดยเฉพาะท่านผู้บริหารทั้งทั้งหลายท่านประธานสภาท่านสมาชิกรวมทั้งปลัดเทศบาลและเจ้าหน้าที่นะครับที่ร่วมกันทำงานในการสร้างบ้านแปลงเมืองกันมานาน เทศบาลเป็นรูปแบบองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีอายุมากที่สุด และเป็นรูปเป็นร่างและมีพัฒนาการ ดำเนินงานมาเป็นระยะ นะครับ แล้วก็มีสืบเนื่องกันมาโดยตลอดและเป็นที่หวังของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง สมาคมสันนิบาตเป็นสมาคมที่ตั้งมายาวนานมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ในการที่จะระดมความคิดเห็นต่างๆนะครับรวมทั้งอย่างวันเสาร์นี้ผมคิดว่าเป็นโอกาสดีอย่างมาก นะครับที่ทางคสช.เนี่ยจะได้นัดตัวแทนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกรูปแบบ เข้าไปแสดงความคิดเห็นเพื่อ การปฏิรูป ประเทศไทย นะครับซึ่งก็คือเรื่องของการกระจายอำนาจ หากท่านมีเวลาผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาที่เป็นประโยชน์อันนี้นะครับ แสดงความคิดเห็นในเรื่องของการการกระจายอำนาจในสายตาของเทศบาลทั่วประเทศ นะครับไม่ว่าจะเป็นสี่ภาคต่างๆถ้าเป็นเอกภาพเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ดี นะครับในหลักการกว้างๆแต่ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยมันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่ในหลักการน่าจะเป็นหลักการอันเดียวกันเพราะถ้าท่าน ไม่ปรึกษาหารือก่อนและเดี๋ยวพอวันเสาร์ท่านไปคุยภาคเหนือเอาอย่างภาคอีสานเอาอย่างภาคใต้ภาคกลางเอาอีกอย่างหนึ่งก็ มันก็จะไม่เป็นเอกภาพเพราะฉะนั้นช่วงเวลาตรงนี้เนี่ยท่านอยู่ร่วมกันและเป็นจำนวนคนมากๆเป็นส่วนใหญ่ทุกหน่วยของเทศบาลอยู่แล้วผมคิดว่าเป็นเวลาที่มีความสำคัญ นะครับแล้วต้องกราบขอบพระคุณทางสมาคมสันนิบาตเทศบาลนะครับที่ให้โอกาสได้มาพูดคุยกับทุกท่านในวันนี้ ก็ขอกราบขอบคุณในขณะเดียวกันผมขออนุญาตกราบเรียนทุกท่านว่ากระทรวงมหาดไทยเอง เราก็ทำหน้าที่ในฐานะเป็นตัวแทนของรัฐบาล ในการที่จะประสานหน่วยทุกหน่วย นะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปของท้องถิ่นประสานกับภูมิภาคโดยมีตัวแทนก็คือผู้ว่าการจังหวัดและส่วนราชการต่างๆนะครับและประสานกับทางส่วนกลางในเรื่องของแนวนโยบาย นะครับโดยมีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเป็นตัวเชื่อมกระทรวงก็จะไปเชื่อมกับทางส่วนกลางอีกครั้งหนึ่งโดยมีคณะกรรมการกระจายอำนาจที่ทุกท่านก็เป็นตัวแทนอยู่มีตัวแทนของท่านอยู่ สิ่งต่างๆเหล่านี้หากทำงานประสานไปด้วยกันได้อย่างดีมีการพูดคุย ปรึกษาหารืออยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนและเป็นประโยชน์ในการทำงานของทุกท่านด้วยนะครับต้องกราบขอบพระคุณครับและขออนุญาตจบการบรรยายณบัดนี้พอดีเวลาสามสิบนาทีพอดีครับขอกราบขอบคุณครับ
ค่ะในนามของสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านจรินทร์ จักรภาคท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาบรรยายพิเศษในวันนี้ค่ะ
และในโอกาสเดียวกันนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยท่านวิชัยบรรดาศักดิ์ครับมอบของที่ระลึกให้กับท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทยด้วยครับ ขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านจรินทร์ จักรภาคอีกสักครั้งนะคะขอบพระคุณค่ะ ค่ะก็ ท่านก็ได้ให้นโยบายนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินงานนโยบายของกระทรวงมหาดไทยในการดำเนินงานตามแนวทางบริหารราชการแผ่นดินของคณะรักษาความสงบแห่งชาติให้กับท่านผู้เข้าร่วมการประชุมทุกท่านได้รับทราบไปแล้วนะคะ ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านไว้ณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ ท่านได้เน้นย้ำในเรื่องของการทำงานของพวกเราชาวองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะต้องเปิดพื้นที่ให้กับพี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม และเรื่องของการสร้างความโปร่งใสในองค์กรและการทำงานให้เห็นถึงศักยภาพและก็ขีดความสามารถของเทศบาลและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็นับว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับพวกเราที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้
เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเอื้อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา